สวัสดีครับ ก็เจอกับกันนี้นะครับกับ ต้อม เอ็น ที นะครับ ช่องต้อม เอ็น ที นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูระดับน้ำนะครับ ที่ลดลงนะครับ หลังจากที่ ท่วมมาหลายวันนะครับ นี่คือระดับน้ำนะครับ ที่ลดลงก็ประมาณลดลงไปเกือบ เมตรกว่าๆแล้วนะครับ น่าจะเมตร เป็นเมตรแล้วนะครับ นะครับ ก็เริ่มจะเข้าสู่ ภาวะปกตินะครับ แต่ว่าเส้นนี้ยังข้าม ไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องใช้รถ รถไถนะครับ จะเป็นรถไถนะครับ รถไถข้ามฝั่งนู้นนะครับ เพราะอีกเส้นทางหนึ่งก็เริ่ม เริ่มจะข้ามได้แล้วนะครับ รถไถรถ รถไถก็เริ่ม ข้ามได้แล้ว หลังจากที่รถไถก็ข้ามไม่ได้ รถไถก็จะข้ามได้เฉพาะฝั่งนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้ก็ ทางหลวงสกสี่ศูนย์ห้า สามนะครับ จะเป็นเส้นทางจากเมือง ศรีสะเกษนะครับ ออกท่าเรือนะครับ ท่าเรือตัวนี้ท่าเรือ ออกท่าเรือก็จะมาซอดไป ก็จะ ผ่านนะครับ ก็จะผ่านมาทางบ้านใหม่ จะผ่านมาทางบ้านใหม่บ้าน น้องโนนะครับ จะออกไปคูซอดนะครับเส้นนี้ นะครับ หลังจากน้ำก็ขึ้นท่วมหมดเลยนะครับ คือระดับน้ำของวันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันที่ยี่สิบสี่ ตุลา สิ้นเดือนคิดว่าน่าจะ สัญจรไปได้นะครับ น้ำตอนนี้ก็ น่าจะเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ลดลง เรื่อยๆนะครับ เมื่อวานก็ลดลงจากเมื่อวาน เยอะเลยนะครับ วันละสิบเซนยี่สิบเซนน่าจะได้อยู่นะครับ ช่วงหลังๆนี่นะครับ แล้วแต่วัน เห็นไหมครับ นั่นคือระดับน้ำนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าของการเดินทางข้ามฟากครับ ตอนนี้ก็เปิดสองฝั่งนะครับ ฝั่งเข้าเมืองก็เปิดแล้วนะครับ ฝั่ง เข้าเมืองก็ ใช้ได้มาสักสองสามวันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นภูซอด ก็ตัวนี้ก็จะเปิดมาได้ รถรถไถนี่วิ่งได้ประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์แล้วนะครับ รถยนต์นี่วิ่ง มันจะมีรถยนต์คันใหญ่นะครับ วิ่งตลอด ทุกคนที่ข้ามก็ต้อง นะครับ มารอขึ้นรถตรงนี้นะครับ นะครับ ลงข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ เพราะคนก็เริ่ม บางลงบางลงนะเพราะว่า เขาเปลี่ยนเส้นทางนะครับ ไปเดินฝั่งเดินทางออก ไปทางท่าเรือนะครับ มันก็จะใกล้นะครับ เริ่มเดินสะดวกแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยว ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับบรรยากาศน้ำ น้ำท่วมนะครับ ช่วง น้ำลด นะครับ ช่วงน้ำลด น้ำกำลังเริ่มลดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทีมงาน ตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ